สวัสดีครับสำนวนที่เรียนวันนี้นะครับเป็นโนนินะครับอาจจะแปลเป็นภาษาไทยว่าทันทันที่มันใช้กับ plain form แต่ plain form สาม plain form สามคืออะไรก็ไม่มีใครรู้หรอกเพราะว่าผมคนเดียวพูดแบบนี้ประมาณอาทิตย์ที่แล้วนะครับพวกเราได้เรียน plain form ใช่ไหมครับก็เปลี่ยน des เป็นだでしたเป็นだったอะไรอย่างเนี้ยですがสำนวนใน เอล สี่ นะครับบางอันน่ะมันใช้กับ plain form นะแต่ให้เปลี่ยนだเป็นนะก่อนอะไรอย่างนี้นะหรือว่าใช้กับ plain form นะแต่ตัดだออกถึงจะใช้ได้อะไรอย่างนี้คือเวลาผมอธิบายว่าอันนี้นะใช้กับ plain form นะแต่ต้องตัดだออกอันนี้ใช้กับ plain form นะแต่ต้องเปลี่ยนだเป็นนะก่อนเนี่ยจะขี้เกียจก็เลยตามลักษณะของ plain form นะคะผมก็บอกนักเรียนว่าผมใช้ plain form หนึ่ง สอง สาม สี่ plain form ทั่วไปนะคะเรียกว่า plain form หนึ่งแล้วก็ที่ผมเรียกว่า plain form สองคือ plain form ที่ลงท้ายด้วยだที่มาจาก des นะครับตัดออกถึงจะใช้ได้และอันนี้ใช้กับ plain form สามนะครับ plain form สามของผมก็だที่มาจาก des นะคะให้เปลี่ยนเป็นนะถึงจะใช้ได้อย่างเช่นทันตันที่เป็นหน้าหนาวนะครับก็ปกติโนนี้ใช้กับ plain form 冬เป็นคำนามใช่ไหมครับ des เป็นだจริงๆต้องเป็น冬だのにแต่โนนี้นะใช้กับ plain form สาม plain form สามคืออะไรคือだที่มาจาก des นะให้เปลี่ยนเป็นนะถึงจะใช้ได้ดังนั้นだให้เปลี่ยนเป็นนะ冬なのにไม่ใช่冬だのにแต่皆さんน่าจะเรียนกับคุณครูว่าโนนี่นะคะใช้กับ plain form แต่ให้เปลี่ยนだเป็นนะถึงจะใช้ได้ใช่ไหมคะอืมแต่ผมขี้เกียจพูดแบบนี้ดังนั้นเรียกว่า plain form สามนะคะขอโทษนะคะแค่ผมเท่านั้นอย่าบอกในห้องเรียนของ皆さんนะคะเพื่อนและคุณครูนะไม่รู้เรื่องนะคะขอโทษไอ้ plain form สามบวกโนนี้ในทันตันที่ใช้กับ plain form แต่ต้องระวังในกรณีที่มีだที่มาจาก des นะคะให้เปลี่ยนเป็นนะโกนอ่ะใช้ยังไงแสดงความหมายว่าผลที่ควรจะเกิดจาก A กลับไม่เกิดขึ้นนะครับก็เหมือนรูปเทโมใช่ไหมครับถึงแม้ว่ากรณี A เกิดขึ้นนะคะปกติ B ต้องเกิดขึ้นแต่ไม่เกิดขึ้นแต่ข้อแตกต่างระหว่างโนนี้กับเทโมนะคะคือตรงนี้ใช้บอกความรู้สึกต่างๆของผู้พูดได้อีกนะครับเช่นแปลกใจเสียดายไม่พอใจตำหนิเป็นต้นนะครับก็ส่วนมากนะคะเป็นเรื่องลบบางครั้งนะคะมีเรื่องที่ดีที่สำคัญของโนนี้นะคะคือขัดแย้งกับผลลัพธ์ที่ควรเป็นเมื่อคาดเดาจาก A หมายความว่า冬なのに暑いですนะครับก็ทั้งๆที่เป็นหน้าหนาวนะครับร้องปกตินะคะคาดเดาจาก A คือหน้าหนาวนะหน้าหนาวต้องหนาวอยู่แล้วแต่ร้องอ่ะก็ขัดแย้งกับผลลัพธ์ที่ควรเป็นที่เราคาดเดาได้จาก A แบบนี้เช่น家が近いのに毎日遅刻しているอันนี้มีนักเรียนที่เป็นแบบนี้เยอะมากทั้งๆที่บ้านใกล้แต่มาสายทุกวันนะครับก็ขัดแย้งกับผลลัพธ์ที่ควรเป็นคือบ้านใกล้นะคะปกติไม่ควรมาสายแต่ก็ผิดคาดนะคะมันแปลกๆรู้สึกแปลกใจ เช่น綺麗なのに独身だ独身หรือไหม独身แปลว่าโสดนะครับแต่โสดภาษาไทยกับโสดภาษาญี่ปุ่นไม่เหมือนกันนะครับ独身น่ะมีแฟนก็ได้แต่ยังไม่มีภรรยาผัวผัวอะไรวะ เอ่อสามีสามีภรรยาอ่า独身โสดนี้นะครับไม่มีสามีภรรยามีแฟนก็ได้แต่ภาษาไทยนะคำว่าโสดนะมันมีแฟนไม่ได้ใช่ไหมมีแฟนแล้วแสดงว่าไม่โสดแล้วใช่ไหมครับโสดกับ独身นะมันต่างกันยังไงอันนี้จะอธิบายในคลิปอื่นดีกว่าตัวนี้คนละเรื่องอ่ะ独身แปลว่าโสดですねก็のにคือทันตันที่ทันตันที่สวยขนาดนี้แต่โสดก็ขัดแย้งกับผลลัพธ์ที่ความเป็นก็สวยขนาดนี้นะคะต้องมีสามีภรรยาแน่ๆเออแต่ก็ก็ขัดแย้งกับผลลัพธ์ที่ความเป็นแสดงว่าข้อแตกต่างระหว่างเทโมกับโนนี้อันแรกนะครับก็รูปเทโมนะครับไม่มีความรู้สึกผู้พูดแบบนี้แต่โนนี้นะคะแสดงความรู้สึกต่างๆของผู้พูดได้ด้วยมันสวยมากแปลกใจเสียดายเสียใจนะครับอันนี้คือข้อแตกต่างระหว่างเทโมกับโนนี้อันแรก เช่นแก้วนี้นะครับ落としたのに割れませんでした。落としたのに淡々ที่ทำตกนะครับ割れませんでしたไม่แตกก็พูดแบบนี้นะครับมันมีความรู้สึกแปลกใจของผู้พูดนะครับเขาทำตกนะปกติต้องแตกอยู่แล้วแต่ทำไมไม่แตกวะอะไรเงี้ยรู้สึกแปลกใจของผู้พูดใช่ไหมครับแต่พนักงานนะคะตอบว่าให้落としても割れませんよถึงแม้ว่าทำตกก็ไม่แตกนะเพราะว่าผู้พูดนะคะรู้อยู่ว่าไม่แตกมันไม่ไม่ได้มีความรู้สึกแปลกใช่ไหมครับส่วนมากนะคะทำตกก็แตกอืมแต่ก็อันนี้นะไม่แตกก็เลยเงื่อนไขขัดแย้งทั่วไปพนักงานก็เลยใช้รูปเทโมตอบแต่ลูกค้านะคะอาจจะไม่รู้ว่าถึงทำตกก็ไม่แตกก็เลยฮะทำตกแต่ไม่แตกเลยอันนี้ทำตันที่ทำตกแต่ไม่แตกรู้สึกแปลกใจของผู้พูดได้ด้วยกรณีนี้ใช้ได้ทั้งเทโมและก็โนนี้แต่วิธีใช้นะคะมันต่างกันพอรู้เรื่องไหมคะโนนี้คือมีความรู้สึกแปลกใจของผู้พูดนะครับแต่เทโมนะคะก็เงื่อนไขขัดแย้งเฉยๆไม่มีความรู้สึกแปลกของผู้พูดผู้พูดอาจจะรู้อยู่แล้วนะครับในคลิปที่แล้วนะครับผมก็อธิบายว่ารูปเทโมนะคะใช้ในเรื่องสมมุติก็ได้หรือว่าเรื่องที่เป็นอยู่แล้วก็ใช้ได้นะครับแต่โนนี่นะไม่มีความหมายสมมุติเรื่องสมมุตินะคะเช่นสมมุติว่า明日雨が降っても行きますถึงแม้ว่าพรุ่งนี้นะคะฝนตกแต่ฉันไปนะคะ明日雨が降ったのにทั้งๆที่ฝนตกแต่ฉันจะไปนะพรุ่งนี้ก็แปลกนะคะอันนี้ใช้ไม่ได้รูปเทโมนะคะมันใช้ได้เรื่องสมมุติและก็เรื่องเป็นจริงก็ใช้ได้ทั้งสองนะครับแต่โนนี้นะคะไม่มีวิธีใช้เรื่องสมมุติใช้ได้แค่เรื่องที่เกิดขึ้นจริงๆเท่านั้นเพราะอะไรเพราะว่ามันต้องแสดงความรู้สึกแปลกใจเสียดายใช่ไหมเรื่องสมมุตินะคะเป็นเรื่องที่ยังไม่เกิดขึ้นก็เลยไม่มีความรู้สึกแบบนี้แต่โนนี่นะเกิดขึ้นไปแล้วหรือว่ารู้อยู่แล้วว่าจะเกิดขึ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับก็เลยรู้สึกแปลกใจเสียดายเท่านั้นดังนั้นเรื่องสมมุตินะคะใช้ไม่ได้และอีกอันหนึ่งคืออันนี้โดย B B คือข้างหลังโนนี้นะครับก็จะไม่ใช้ประโยคที่แสดงความตั้งใจของผู้พูดหรือประโยคที่กระตุ้นให้ คือสนทนาทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งคือรูปてくださいรูปมาโชอะไรอย่างนี้นะคะมันใช้ไม่ได้ข้างหลังนะครับอย่างเช่นถึงแม้ว่าฝนตกก็ไปกันเถอะถึงแม้ว่าฝนตกไปดีกว่านะอะไรอย่างนี้ใช้รูปのにไม่ได้ก็ใช้อะไรใช้รูปてもแทนกรณีนี้นะคะกรณีนี้นะใช้รูปてもแทน อืมอ่ะอันนี้คือสำนวนのにนะครับที่สำคัญคือขัดแย้งกับผลลัพธ์ที่ความเป็นนะครับเมื่อคาดเดาจาก A และのにใช้กับเรื่องสมมุติไม่ได้นะคะเรื่องที่เกิดขึ้นจริงๆหรือว่ารู้อยู่ว่าเกิดขึ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับเพราะว่าแสดงความรู้สึกของผู้พูดต่างๆได้ด้วยและในกรณีที่ประโยคข้างหลังนะคะเป็นกริยาเจตนาของผู้พูดหรือว่าให้อีกฝ่ายหนึ่งนะคะทำอะไรสักอย่างนะก็ใช้รูปのにไม่ได้ต้องใช้รูปてもแทนนี่คือข้อแตกต่างระหว่างてもกับのにนะครับใครสับสนไม่ค่อยเข้าใจก็รูปてもคือเรื่องสมมุติรูปのにเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นจริงๆนะครับแค่นี้ก็พอ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะอันนี้ก็อธิบายได้แต่มีข้อยกเว้นด้วย ให้วันนี้นะครับก็ได้เรียนのにนะคะแล้วก็ plain form สามคืออะไรหลังจากนี้ผมก็ใช้ plain form สอง plain form สาม plain form สี่นะคะก็อธิบายอันนี้ด้วย แล้วก็รูปてもครั้งที่แล้วกับสำนวนのにอันนี้นะคะมันวิธีใช้ต่างกันอย่างไรเวลาออกข้อสอบนะคะก็จะเราก็จะดูยังไงถึงจะตอบถูกว่าใส่てもหรือのにนะคะ อืมจำไว้ดีๆนะคะนี่เป็นเรื่องที่สำคัญมากๆข้อสอบแพทนะคะสำคัญมากนะคะのにทันตันที่ สวัสดีค่ะさようなら。